สวัสดีครับ อนุวัฒน์จัดให้วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูตลาดต้องชมตามแนวชายแดน วันนี้เราอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคายครับ ตลาดต้องชมคือหนึ่งในตลาดหลักที่กระทรวงพาณิชย์เข้าส่งเสริมและพัฒนาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานเป็นที่รู้จักและพัฒนาให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว รวมถึงจะพัฒนาและปรับปรุงฐานข้อมูลตลาดต้องชมติดชายแดน เพื่อให้เป็นตลาดที่ใช้ในการขยายเข้าสู่ตลาดเพื่อนบ้าน และก็ส่งออกไปขายต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศกลุ่ม CLMV ตลาดแห่งแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาก็คือตลาดท่าเสด็จ หรือว่าตลาดอินโดจีน อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง เชื่อมต่อกับแขวงนครหลวงเวียงจันทร์ ตลาดนี้นะครับเป็นศูนย์รวมสินค้าจากหลากหลายประเทศในแถบอินโดจีน ทั้งลาว เวียดนาม และก็ไทย นอกจากนี้ยังมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ สบู่ใยไหม ผ้าขาวม้า และก็สินค้าต่างๆ มากมายครับ และผมพาคุณผู้ชมลัดเลาะริมแม่น้ำโขงนะครับ มาอยู่ที่นี่แหละครับ ตลาดถนนคนเดินวิถีเชียงคานบ้านไม้เก่าริมแม่น้ำโขง ตลาดแห่งนี้คุณผู้ชมมาได้ทุกเย็นนะครับ เขาเปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มีร้านรวงต่างๆ มากมายทีเดียวครับ ตลาดที่นี่มีร้านค้ากว่า สองร้อย ร้านค้า มีของกินของฝากเพียบ และที่ทุกคนมาแล้วห้ามพลาดก็คือนี่แหละครับ ข้าวจี่กุ้งเสียบและเมี่ยงคำครับ และหากคุณผู้ชมนะครับต้องการสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ช้อปปิ้งอิ่มอร่อยแบบนี้ อย่าลืมที่นี่นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปครับ ตลาดต้องชมติดชายแดนมี เจ็ดสิบเจ็ด แห่งครอบคลุมทั่วประเทศแล้วครับ อยากรู้มีที่ไหนเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนกระทรวงพาณิชย์ หนึ่งสองศูนย์สาม นะครับ